สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับช่อง Mindset Investment นะคะ
วันนี้เป็นวันพฤหัสที่ 11 ธันวาคมปี 25 ค่ะ เรามาอัปเดตส่งกราฟตลาดหุ้นไทยบนดัชนีเซ็ต100 กันเช่นเคยนะคะ วันนี้เซ็ตเราโดนเทไป 16 จุดค่ะ แต่ยังไม่หลุด 1,250 จุดนะคะ เป๊ะๆเลยนะคะวันนี้ แล้วก็ส่วน Advance ยังอยู่ที่เดิมค่ะ AEON บวกมานิดหน่อย อมตะโดนเทไปอีกแล้ว 15 บาท 60 สตางค์ หรือว่ารอบนี้จะไปต่อไม่ไหวแล้วนะคะ อย่าให้หลุดทรงนี้ลงมาค่ะ 14 บาทหลุดมาเมื่อไหร่ที่เดิมนะคะสำหรับอมตะ แล้วก็ส่วน AOT ค่ะ XD ก็ขึ้นแล้วราคาโดนเทนิดหน่อยหลังจากที่ XD ขึ้นแล้วก็วิ่งมาแตะแนวต้านของเรา แตะแนวต้านโดนเทเป็นเรื่องปกตินะ มีคนเข้าได้ในโซนนี้แล้ววิ่งขึ้นมาถึงขนาดนี้เขาก็ต้องมีทยอย take profit กันออกไปบ้างนะคะสำหรับสายเก็งกำไรเนาะ แล้วก็ส่วน AP ค่ะ 8 บาท 55 สตางค์ราคาก็ยังมาไม่ถึงแนวต้านที่ 9 บาทแล้วยกไฮไปต่อนะคะ ก็ยังชะลออยู่รอบนี้ถ้าไม่หลุดก็คือมีโอกาสที่จะกลับตัวเป็นขาขึ้นเหมือนกันนะ แต่ต้องให้ผ่านด่าน 10 บาทขึ้นไปให้ได้ก่อนนะคะสำหรับ AP ส่วน Aurora ยังอยู่ที่เดิมค่ะ บ้านปูโดนเทมาอีกแล้ว หลังจากแตะแนวต้านที่ 5 บาทเนาะ BBL ค่ะ รอลุ้นเหมือนกันตัวนี้จะหลุดมาหรือเปล่า แต่เขายังไม่ปิดจ็อบนี่ยังมาไม่ถึงท้ายรอบทรงนี้ในระยะสั้น 170 บาทค่ะ เรารอรอบนี้ก่อนละกันนะคะ ในรอบนี้สำหรับ BBL รอกลับตัวเป็นขาลงมารับเราเนาะ BCH ยังอยู่ที่เดิมที่ 10 บาทค่ะ แล้วก็ BDMS ยังอยู่ทรงนี้นะคะ 19 บาท 50 บวกมานิดหน่อย ยังไม่หลุดค่ะ แต่ก็ยังไม่ผ่าน 20 บาทขึ้นไปได้ ตรงเนี้ยที่อดีตเคยเป็นแนวรับเดิมเราให้เป็นแนวต้าน ในรอบนี้ถ้าไปต่อก็คือมีโอกาสกลับตัวเป็นขาขึ้น แต่ถ้าไปต่อไม่ไหว 18 บาทยังรออยู่นะคะสำหรับ BDMS แล้วก็ส่วน BH ค่ะ บวกมานิดหน่อยหลังจากโดนเทไปเนาะนี่สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยลงมาแตะถึง 155 บาทค่ะ แต่ตอนนี้ก็ยังเป็นทรงนี้อยู่นะคะ ถ้าผ่านไปได้ก็จะมาแตะที่เดิมทรงนี้ 180 ยกไฮมาแตะโซนประมาณ 190 บาท เพื่อฮึดสู้ผ่านด่าน 200 ขึ้นไปให้ได้ แต่ถ้าไปต่อไม่ไหวเป็นทรงนี้หลุดมาเมื่อไหร่ก็คือที่เดิมนะ 130 บาท worst case ของเรา 120 ยังรอ BH อยู่เช่นกันค่ะ วันนี้ BLA แต่แนวต้านที่ 19 บาทก็โดนไป 40 สตางค์นะคะ BTS ไปต่อยังไม่ได้แล้วก็ CBG ค่ะ 41 บาท 50 สตางค์หันหัวทิ่มลงมาแล้ว แย่ขามาด้วย 40 บาท 50 ค่ะ นี่แหละค่ะ ถ้ารอบนี้ชะลออยู่แค่ 40 บาทก็รอลุ้นแนวต้าน 50 แล้วก็ 60 บาทด่านสำคัญ แต่ถ้าไปต่อไม่ไหวหลุดเนี่ย ก็มีโอกาสนะ 28 ถึง 30 บาทต้นๆ worst case สุดๆเลยนะคะสำหรับ CBG เนาะ แล้วก็ส่วน Centel ค่ะ หลุด 30 บาทมาแล้ว หลังจากที่พยายามจะผ่านด่านแนวต้าน 34 บาทขึ้นไปให้ได้นะคะ ลงมาพักเหนื่อยก่อน แต่อย่าให้หลุดโซนนี้ละกัน 25-26 บาทค่ะ ลงมาได้เลยพักเหนื่อยแล้วก็ค่อยดีดตัวขึ้นไปนะสำหรับ CENTEL นี้คือแบบลงมานานมากนะคะ รวมถึงคอมเซเว่นด้วย ไปต่อยังไม่ได้ค่ะ 20 บาท 60 สตางค์วันนี้ก็โดนมาอีกแล้ว ปิดแดงเหมือนกันค่ะ ลงมาแตะถึง 20 บาท 30 หลุดทรงนี้มาก็คือจะมาทดสอบระดับแนวรับที่ 19 บาท แล้วก็ที่เดิมตั้งต้นใหม่ 16 บาท โซนนี้นะคะสำหรับคอมเซเว่นแล้วก็ส่วน CPO ค่ะ ยังอยู่ที่เดิมมา 2-3 วันแล้วนะ ทรงนี้แนวรับทรงนี้ค่ะ แต่ยังมาไม่ถึง worst case ของเรา 40 บาทเนาะชะลออยู่แต่ก็เหมือนจะไปต่อไม่ไหวนะ ถ้าไม่ไหวก็คือลงมาได้เลย 38-40 บาท ต้นรอบยังรอ CPO อยู่นะคะ แล้วก็ส่วน CPF ค่ะ 20 บาท 60 ยังอยู่ที่เดิมเหมือนกัน แยกขามาด้วยวันนี้ โอ้โห 20 บาท 20 นะคะทุกคน ใกล้แล้วนี่ เหมือนบอกเราเป็นในๆว่าถ้ารอบนี้ฉันหลุด 20 บาทมาเมื่อไหร่ก็คือที่เดิมเหมือนกัน 17 บาทต้นๆนะคะ แต่ถ้าเป็นทรงนี้ไปต่อ next station 22 24 แล้วก็ 26 บาท แนวต้านสำคัญสำหรับ CPF ค่ะ วันนี้เดลต้าโดนไป 12 บาท 50 ค่ะทุกคน นี่แหละเป็น case study ให้กับใครหลายๆ คนได้เรียนรู้กันนะว่าเวลาหุ้นใหญ่เขาวิ่งเนี่ยอะไรก็ฉุดไม่อยู่แต่อย่าให้เขาลง ถ้าเขาลงเนี่ยอะไรก็ฉุดไม่อยู่เช่นเดียวกัน โอ้โห มีคนเข้าซื้อได้ 231 บาทด้วยนะ ทรงนี้ค่ะอีกรอบนึงด้วย 231 บาทค่ะ รอบนี้ไปต่อไม่ไหวแล้ว โดนเทมีคนติดดอยนะคะ ลงมาแตะถึง 184 บาทแล้วนะคะ ในวันนี้ next station ก็คือถ้าหลุด 170 บาท ก็จะลงมาพักเหนื่อย 140 แต่อย่าให้หลุด 140 ถ้าหลุดนี่คือนี่แหละค่ะแนวรับสำคัญอดีตแนวต้านเดิม 118 120 บาทสำหรับเดลต้านะคะ จะย่อแค่นี้แล้วดีดตัวไปต่อหรือเปล่านะคะ แล้วก็ส่วน EGCO ค่ะ 113 บาทยังอยู่โซนนี้ยังไม่หลุดแล้วก็ยังไปต่อไม่ได้ ปริมๆอยู่นะคะ ถ้าไปต่อก็คือ 118 120 เพื่อยกไฮมาแตะทรงนี้จะไปไหวไหมนะคะ แล้วก็ส่วน GPSC ค่ะ 34 บาท 75 สตางค์ยังอยู่ที่เดิมเหมือนกันหลุดไหม ถ้าไม่หลุดก็ดีดตัวขึ้นมาได้เลย 40 42 บาท เพื่อยกไฮมาแตะ 48 50 บาท ทรงนี้ New High อีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็ส่วนกราฟค่ะ บวกมานิดหน่อยหลังจากลงมาแบบลิ้มลองแนวรับที่ 40 บาทของเรานะคะ แต่บางๆนะ สังเกตดูไม่ได้เต็มแท่งเขียวเลยนะคะ บางๆมาก ถ้าไปต่อไม่ไหวลงมาได้เลย 37 38 บาท ต้นรอบยังรอกราฟอยู่นะคะ ส่วนกันกุลค่ะ โดนมาเรื่อยๆเลย หลังจากแตะแนวต้านเนาะ แล้วก็ส่วนฮาน่าค่ะ วันนี้โดนไป 40 สตางค์ โดนปิดแดงเต็มแท่ง ทรงคล้ายๆกับเดลต้าค่ะ แต่ตัวนี้ลงมาเร็วกว่า แล้วก็แรงกว่านะคะ ใกล้แล้วค่ะ ที่เดิม นิวโลที่เคยทำเอาไว้ 14 บาท หลุดมาเมื่อไหร่ 12 บาททรงนี้ก่อน แล้วก็ worst case 8-10 บาทในระยะยาวของเราสำหรับฮาน่ายังไปต่อไม่ได้ค่ะ รวมถึง Home Pro ด้วย หันหัวทิ่มลงมาแล้วค่ะ ใกล้อีกรอบนึงแล้วนะ 5 บาท 80 ถึง 6 บาทต้นๆเนี่ย พยายามจะยกไฮไปแล้ว แต่ฉันไปไม่ไหว โอ้โห ถ้าหลุดทรงนี้มาเมื่อไหร่ไม่แน่เหมือนกันนะ 5 บาทต้นๆทรงนี้นะคะสำหรับ Home Pro ค่ะ วันนี้ IRPC หลุด 1 บาทลงมาแล้วนะคะ แล้วก็ KBank ยังบวกเอาบวกเอาอยู่นะคะทุกคน 192 บาท ก็คือยกไฮมาแตะแนวต้านที่ 190 บาท ของเราอีกรอบนึงแล้ว อย่าให้หุ้นใหญ่วิ่ง next station ก็คือ 200 บาทต้นๆ ในระยะสั้นของเรานะคะ โอ้วิ่งปิดจ็อบให้เรามาเรื่อยๆเลยนะคะสำหรับ KBank หุ้นในกลุ่มแบงค์เนาะ KCE ค่ะ โดนเทมาเหมือนกัน 20 บาท 90 แต่ยังไม่หลุดลงมาลึกเท่าไหร่ KKP วันนี้ยังชะลอเหมือนเดิมนะ อยู่กรอบบนค่ะ Best case ก็คือ 70 บาทต้นๆ ทรงนี้จะขึ้นมาปิดจ็อบก่อน กลับตัวลงมาหรือเปล่านะคะ ส่วน KTB ยังอยู่ที่เดิม แล้วก็ KTC ค่ะ โดนเทมานิดหน่อยเท่านั้นเอง แต่ยังไม่หลุดนะคะ ปริมๆชะลออยู่ เราลุ้นอยู่นะคะ ตัวนี้จะลงมาย่อรับเราอีกรอบนึงหรือเปล่า LH ยังอยู่ที่เดิม โอ้โห วันนี้ MK หลังจากที่ไปต่อไม่ไหวแล้ว โดนเทลงมาเรื่อยๆเลยนะคะ ใกล้แล้วค่ะ แนวรับทรงนี้ 17 บาท และก็ที่เดิม 13 บาท 80 ถึง 14 บาทต้นๆนะคะสำหรับ MK ค่ะ ส่วนมิ้นยังอยู่ที่เดิม OR ก็ยังอยู่ที่ 13 บาทนะ ยังปริ่มๆนะคะ แล้วก็ OSP บวกมานิดหน่อยค่ะ ส่วนปตท 31 บาท 25 สตางค์ยังไม่หลุดลงมาแตะถึง 30 บาทนะคะ รอบนี้โดนเทมานิดหน่อยเท่านั้นเอง Next Station ก็ยังให้ที่เดิม 32 34 แล้วก็ Best Case 36 บาททรงนี้นะคะสำหรับหุ้นใหญ่ๆ แล้วก็สผ.ยังอยู่ที่เดิมเหมือนเดิมค่ะวันนี้ แล้วก็ GC โดนเทนิดหน่อย QH ยังอยู่กรอบนี้ หุ้นราชค่ะยังอยู่ที่เดิมโซน 29-30 บาทเนาะ RCL ยังอยู่โซนนี้เหมือนกันแนวรับนะคะ แล้วก็ SCB ค่ะยังไม่หลุดยังบวกเขียวอยู่ส่วน SCC ก็โดนเทลงมาเรื่อยๆเลย วันนี้แหยกขามาถึงเท่าไหร่ วันนี้ลงมาแตะถึง 174 บาทนะคะกำลังจะมุ่งหน้ามาแตะโซน 150 แล้วก็ 120 บาททรงนี้จะหลุดหรือเปล่านะคะสำหรับปูนใหญ่เนาะแล้วก็แสนสิริยังอยู่ที่เดิมศุภาลัยก็ยังอยู่โซนนี้นะคะวันนี้ตลาดหุ้นไทยเราโดนหนักน่าจะเดลต้าด้วยนะคะลงมาเยอะเหมือนกัน ก็เลยอาจจะทำให้เซ็ตเราโดนเทลงไป 16 จุดนะคะแล้วก็ทิสโก้ยังอยู่กรอบบนค่ะ TLI ยังอยู่โซนนี้ TOP บวกมานิดหน่อยนะ ส่วน TTB ยังกดไม่ลง ตลาดโดนหนักแต่ว่ายังไม่ลงมานะคะ ส่วน TU ลงมาแล้วค่ะทุกคน รอบนี้จะหลุดมาแตะถึง 12 บาท แล้วก็ลงมาที่ 10 บาทหรือเปล่า ถ้าไม่หลุดย่อแค่นี้เราไปต่อที่เดิมนะ ทรงนี้ค่ะ 14 บาท เพื่อยกไฮมาแตะที่ 16 บาท แนวต้านสำคัญสำหรับ TU แล้วก็ส่วน WHA ค่ะ ยังไม่ไปไหนมาไหนเหมือนกัน ยังชะลออยู่ 3 บาท 10 สตางค์ทรงนี้ หลุดมาเมื่อไหร่ 2 บาท 80 ทรงนี้ค่ะ แล้วก็ตั้งต้นใหม่เหมือนกัน 2 บาท 20 สตางค์นะคะสำหรับ WHA ค่ะ เช่นเคยค่ะ ก่อนจบคลิปมาอัปเดต DR ที่ Underlying กับตลาดหุ้นต่างประเทศสักหน่อย ดูซิว่าโดนเทเหมือนตลาดหุ้นไทยเราไหมนะคะ อย่าง Uniqlo ค่ะ หลังจากที่ไม่ได้หลุดลงมาเขาก็ยังปริ่มๆอยู่นะ แต่แนวต้านที่ 12 บาทก็ชะลออยู่นะคะ แนวต้านทรงนี้ค่ะ อดีตเราให้เป็นแนวรับหลุดมาเมื่อไหร่ก็คือ 10 บาทต้นๆทรงนี้ที่เรายังรออยู่นะคะ เขาไม่หลุดค่ะ เขาวิ่งต่อนะคะ แล้วก็ Tesla ก็ไม่หลุดเหมือนกันค่ะ วันนี้บวกมานิดหน่อยรอลุ้นตัวแม่คืนนี้จะบวกไหมโอ้ตลาดหุ้นไต้หวันโดนเทมาแบบแดงเถือกเลยนะคะ S&P 500 ก็ไม่ได้หลุดนะ ยังชะลออยู่เหมือนกันค่ะ ส่วน SA 19 15 บาท 60 สตางค์ลงมาแล้วตัวนี้จับตาดูอยู่นะคะ 2 วันแล้วที่ลงมาแตะทรงนี้ค่ะ ที่เดิมลงมาได้เลย 15 บาทต้นๆ ยังรอ SIA 19 อยู่นะคะ ส่วน Starbucks วันนี้โดนนิดหน่อยเท่านั้นเอง เรารออยู่นะตัวนี้ยังไม่หลุดค่ะ แนวรับสำคัญมากๆนะคะสำหรับตัวนี้แล้วก็ส่วน Pop Mart หลังจากที่โดนไปวันนี้ก็บวกมานิดหน่อยไม่ได้บวกเยอะเท่าไหร่ จับตาดูอยู่นะคะ ส่วน Oracle ค่ะ 06 กับ 19 เมื่อคืนนี้ตัวแม่ยังเกาะอยู่โซน 200 USD ได้อยู่ แต่ว่า DR ตัวนี้หันหัวทิ่มลงมาก่อนแล้วนะ2บาท46 สตางค์ ถ้ารอบนี้หลุดโซนนี้มาเมื่อไหร่ 2 บาทต้นๆ ทรงนี้ยังรอตัว Oracle อยู่นะคะ แล้วก็ Nvidia ค่ะ ลงมาเหมือนกันนะคะ วันนี้ โอ้โห แดงเถือกเหมือนกันนะ 5% 4% 3% นะคะ แล้วก็ Nvidia 80 ยังเกาะอยู่ 28 บาท รอลุ้นจะหลุดลงมาไหม ตัวแม่ยังไม่หลุด 180 USD นะเมื่อคืน แล้วก็ Netflix ค่ะ ตัวนี้หลังจากที่หลุด 100 USD ลงมาก็ลงมาแล้วนะคะ ตัว DR 2บาท96 สตางค์หันหัวทิ่มลงมาแตะแนวรับเดิมทรงนี้แล้วค่ะ หลุดมาเมื่อไหร่ยินดีต้อนรับทรงนี้2บาท50 สตางค์ และก็ต้นรอบอีกครั้งหนึ่ง 2 บาทต้นๆสำหรับ Netflix 80 ที่มาจาก DRX เนาะ วันนี้ดัชนี NASDAQ ก็โดนเทเหมือนกันนะ แต่ไม่ได้เยอะนะคะ Microsoft ก็ลงมาเรื่อยๆค่ะสำหรับ Microsoft เราจับตาดูอยู่นะคะ ตอนนี้ลงมาแตะอดีตแนวต้านเดิมเราให้เป็นแนวรับ หลุดมาเมื่อไหร่ลงมาแตะทรงนี้ก่อน6บาท70 แล้วก็ที่เดิมค่ะ ลงมาได้เลยทรงนี้ตั้งต้นใหม่5บาท80 ถึง 6 บาทต้นๆสำหรับ Microsoft 80 นะคะ Meta ลงมาแล้วนะทุกคน ราคาโดนเทก่อน XD ขึ้นด้วย คืนนี้รอลุ้นนะคะ ตัวแม่จะลงมามากน้อยแค่ไหน2บาท54 สตางค์ ยกไฮมาได้เท่านี้เอง แล้วก็โดนเทปิดแดงเต็มแท่ง กำลังจะมุ่งหน้ามาแตะที่2บาท40 แนวรับสำคัญอีกรอบหนึ่ง หลุดมาเมื่อไหร่ตั้งต้นใหม่เหมือนกัน1บาท90 ถึง 2 บาทต้นๆนะคะสำหรับ Meta 80 LVMH 01 วันนี้ก็ยังบวกนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ส่วน KO ยังอยู่ที่เดิมค่ะ โอ้โห ตลาดหุ้นญี่ปุ่นโดนเท แดงเถือกเลยนะคะ รวมถึงตลาดหุ้นอินเดียด้วยค่ะ แล้วก็ตลาดหุ้นฮ่องกงโดนเทนิดหน่อยไม่ได้ลงเยอะเท่าไหร่ ตลาดหุ้นจีนก็ลงมาหนักเหมือนกันนะ โอ้โห แดงเถือกเลยนะสำหรับช่วงนี้ แต่ CATL บวกขึ้นมาแล้วนะ แต่ยังไม่ถึง 5 บาทค่ะทุกคน หลังจากที่โดนกระหน่ำเทลงไป BAC ค่ะ เมื่อคืนนี้ยังเกาะอยู่ 54 USD ตัวแม่ ตัวนี้ก็ยังอยู่กรอบนี้ อาลีบาบายังอยู่ทรงนี้นะคะ ASML 01 ยังอยู่ที่เดิม แล้วก็ Amazon ค่ะ วันนี้ยังไม่หลุด1บาท80 สตางค์ลงมานะคะ ตัวนี้แนวรับสำคัญมากๆค่ะ รอลุ้นอยู่ เพราะว่าตัวอื่นนี้ก็คือโดนเทลงมาแล้ว รวมถึง Apple 01 03 แล้วก็ 80 ด้วย ลงมาได้เลยค่ะ ยินดีต้อนรับสำหรับ Apple หลังจากที่แตะแนวต้านปิดจ็อบที่ 9 บาทได้นะ ก็ชะลอนิดหน่อยเป็นเรื่องปกติค่ะ
และก่อนจบคลิปในวันนี้ค่ะ ฝากทุกคนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เหมียวในการทำคลิป EP ต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ